ทำอะไรอ่ะ ขอบคุณครับใคร
ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร
ร้องดังๆดิครับ
ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดิน
ดัง Happy birthday Happy birthday Happy birthday จะร้องไห้
Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าเอาเป่าเร็วเป่า อยากเป่าไหมเหรออ่านี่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 เอาวาถือให้เอาวาถือให้
เอามาเป่าแล้วเอามาเป่าเร็ว
เอาเป่าเป่าหรืออยากเป่าไหมเหรออ่า
บ้าป่า
อ่าเป่าด้วยกันหนึ่งสองสาม
อ่าเร็วเป่าด้วยกัน
ปู
เอาน้องสามาเป่าเร็วน้องสามาเป่าเร็ว
เป่า เป่าแรงๆ เร็วเดี๋ยวเค้กละลายเร็วเร็วหนึ่งเป่าแรงๆ
น้องสามาเป่าช่วยเร็วมาเป่าช่วยพี่ก้าวเร็ว
อะไร
ไหนน้องก้ากินนมโรงเรียนกินยังไงนมที่โรงเรียนน้องก้าเป็นแบบไหน
เป็นแบบถุง
เป็นเราต้องถือยังไง อย่างนั้นเหรอ แล้วน้องก้ากินหมดถุงไหม
หมวด
หมดจริงเปล่า
ดิง
เดี๋ยวไปถามครูผ่องได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้ผู้หญิงไป
เอาแล้วเพื่อน Romklao ที่เป็นผู้หญิงยังเข้าไปได้เลยทำไมหมามิจะไปโรงเรียน Romklao ไม่ได้
ถ้าผู้หญิงถ้าผู้หญิงเขาจะต้องเรียนผู้ชายจะต้องเรียนแต่ผู้หญิงที่โตแล้วห้ามไป
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเจอตำรวจจับ
อ้าวทำไมตำรวจจับอ่ะหมามิไม่ได้ทำความผิดซะหน่อย
มี มีตำมีตำรวจมาโผล่อยู่ด้วยสองสองคน มีแต่มีสองคนด้วยในโรงเรียน
แล้ว แล้วโรงเรียนแล้วโรงเรียน Romklao มีอะไรนะ ถึงจะรู้ว่าหมามีไป
มีตำรวจอยู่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 ตรงกลางอ่ะ แล้วก็จะโบกรถโบกรถ
อ้าว แล้วแล้วโรงเรียน Romklao จะรู้ได้ไงว่าหมามีไป
ฮะ
คุณครูจะรู้ได้ไง คุณครูจะเห็นหมามีได้ไง
เห็นนี่ก็ตัวคนอันนี้คนปูบาออกมายินเวนด้วย
แล้วยังไงอะหมามีก็แอบเข้าไปหมามีก็ทำตัวเล็กๆแล้วก็แอบเข้าไป
แต่ ฮะ ไม่
ได้ไหม
ไม่เขาให้ผู้ใหญ่เข้า
ทำไมเขาถึงไม่ให้ผู้ใหญ่เข้าอะ
เขาให้เด็กเข้าคนเดียว
เอาแล้วถ้าเด็กเข้าเด็กเด็กไปคนเดียวเด็กจะรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่อง
แล้วเวลาลุงก้าวเข้าโรงเรียนไปลุงก้าวเข้าไปคนเดียวหรือเข้าไปกับเพื่อน
เข้าไปคนเดียว
จริงเปล่า
อีก็
ไปถามครูผ่องได้ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ที่เขาให้ผู้หญิงไหมว่ามีตำรวจต้องกดบอกหน้าถนนใหญ่แบบโบถนนเล็ก
แล้วน้องก้าวอยู่โรงเรียนน้องก้าวดื้อเปล่า
ไอ้ตี
จริงเปล่า
ตี
ถามครูผ่องได้ไหมว่าดื้อไหม
ไม่ได้
เอาถามก็ไม่ได้ถามถามมัดแตงได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ถามมิลินได้ไหม
ว่าแต่ไม่ว่าแต่ไม่มาไม่ลินไม่มา
เอาแล้วถามใครได้ ว่าน้องก้าวดื้อหรือไม่ดื้อ
แต่ เรียนตัวเดียว
น้องก้าวเรียนคนเดียว โอ้โห จะเก่งวะละ
บ๊ายบายอยากดูลูกอ่ะ